หนึ่งสองสามชื่ออะไรอ่ะ
ครับณัฐพงษ์เถงครับร้องนำ
แล้วคุณล่ะ
ชื่อเสกสรร เป็นมือกีตาร์วง apollo
สกลนคร
แล้วคุณล่ะ
โอมือเบสครับ
แล้วคนนี้ล่ะ
เต้มือมือกลองครับผม
ไม่น่าถามนะนั่งอยู่หลังกองเออ ครับก็เป็น story ชีวประวัติของ อ่ะสองคนนี้สองคนนี้ลืมไม่ได้นะนี่คือ backstage ของเรานะครับคนหนึ่งชื่อฟุกนี้ชื่อถาปกรณ์สะสมจิตครับฟุกอ่าโอเคครับ
พ่อชื่อตมิตรแม่อีนิด
อ่าอันนี้นี่ backstage ชัชวานครับชัชวาน
พ่อยังไม่แน่ใจ
history ทั้งหมดนี้เป็นของวง apollo ครับวงเล็กๆมีจำนวนคนไม่น้อยแต่ละคน ถามว่าฝีมือเก่งหรือยังไม่ครับถามว่าอยู่ในระดับปานกลางถือว่าแย่แต่ทุกคนมีใจเดียวกันครับรักในเสียงดนตรีเหมือนกันขอเสียงหน่อยเร็ว